ครับ คันนี้ครับฮีโน พร้อมโรตารี่ 80,000 ครับสองเพลา สองสูบครับ ขับสี่ครับคันนี้นะ เก่านอกครับตามสภาพนี้เลย 80,000 บาทครับพี่ ใครหาเข้าร่องอ้อยอะไรพวกนี้นะครับพี่ที่จงฉีดยาสองเพลาพี่ ก็เป็นเครื่องสองสูบผมชี้เฉียงแล้วครับ จะเปลี่ยนช่วงเกียร์ช่วงท้ายคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับตัวฟ้าครับ อีโน E14 E18 สองเพลานะครับเหมือนกันคล้ายๆกัน ตัวนี้ยังเป็นตากลมไม่ใช่ตาเหลี่ยมสามสูบนะครับยังหาอะไรมีครับ ซีลก็เป็นซีลจานบินเหมือนเดิมครับเพลาหน้าเป็นซีลจานบินเหมือนเดิม คันนี้ก็ 80,000 ครับ15 แรงสองเพลาครับเบาะไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ พร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ ครับ คันนี้ TU 1,700 17 แรงครับ 90,000 ครับ เบาะเดิมนะครับสีไม่ค่อยสวยครับ สภาพนี้เลยพร้อมโรตารี่พี่ 90,000 90,000 ครับคันนี้ครับพร้อมใช้นะครับแบตเตอรี่ใหม่เหมือนเดิม เดิมๆช่างสีทำแมคโครหลายคันจอด1 2 3 4 คัน 5 คันเลยไม่ทันนะ <laughs> ทำไม่ทัน ขายสดเลยขายอย่างนี้เลยไม่ได้แต่งสีครับแบบเดิมๆเลย ครับ อีโนคันโน้น E154 ครับ E154 ตัวนู้นสวยๆตัวนู้นนะครับ 80,000 ครับ17 แรง 90,000 ครับสีเดิมๆแบบนี้เลยครับนี่พอตั้ง ครับเดิมๆเลยครับ ครับแบบนี้เลย ครับ 90,000 80,000 คันนี้18 แรงครับ สองสูบเหมือนกัน18 แรงคันนี้ดอกยางหน้าไม่ค่อยสวยแตกดอกยางหลังแตกครับ หายตามสภาพครับ ครับกระจังหน้าไม่มีมาแบตลูกใหม่ครับ มันมีคานตักมานะแต่ผมไม่รู้ว่าคานตักน่าจะเป็นคานตัก คานตักนี่แหละ คานตักเลยล่ะ E180 E184 ครับเครื่อง4 2เพลา ครับ โรตารี่เอาออก 80,000 ครับ อันนี้ครับ 80,000 มันมี control มาให้นะครับ นี่ชุดนี้ control ตัก ก็น่าจะใช้ได้อยู่ ครับ3 สูบ 2 สูบ ครับ2เพลา18 แรง ตามสภาพเลยขึ้นไหมขึ้น ไฟเฟยขึ้นหมด ครับคันนี้ก็สวยดี ไม่ได้ครับ ต้องเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์สตาร์ท คันนี้ ก็ 80,000 ครับ เอาโรตารี่ออกนะครับ 80,000 ตัวเปล่าครับ ชอบสอบถามได้ครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวไม่แน่จะถอดคานหน้าออกหมดเลย สายเสยเก็บหมดครับ ตามสภาพครับ สองเปาใช้ได้เลยคันนี้ก็นิ่ม ครับฝากไว้อีกคันครับ ก็จะมีทั้งหมด1 2 3 คัน 80,000 ครับ15 แรง19 แรง 90,000 18 แรง2 เพลา ขับ4คันนี้นะขายตามสภาพไม่เอาโรตารี่ออกครับ 80,000 ครับ18 แรง คันหน้าไม่เอาทอดออกครับผมก็ถอดอยู่แล้วเนาะ นี่ครับตามสภาพครับก็ 80,000 ครับ ครับราคาเบาๆครับไม่แพง ครับ ครับส่วนยันมากคันนู้น 49,000 ครับเพลาเดียว20 แรง คันนู้นนะพี่คันนู้น ครับเอาตามนี้เลยพี่ครับ เพลองสตาร์ทคันนู้นให้ดูนี่เหยียบคลัตช์ได้ลูก18 แรง ครับ ขายต่อมาขายเลยครับพี่ เอาทุนกลับอย่างเดียวเลยครับ ขายไม่แพงครับ 3,000 5,000 กำไรแค่นี้แหละครับ พอแล้วเผาหัวพอแล้ว ครับเผาหัวนิดเดียวครับเผาหัวนิดเดียว ครับ18 แรงอันนี้ก็ 80,000 เอาโรตารี่ออกครับ 80,000 ผ่านหน้าใครจะเอาก็เอาไปนะครับ เขาไม่เอาบอกนะครับ ครับไปแปลงใส่ตักเอาครับ เดี๋ยวก็เดินสายไปที่ก็บอกไฮดรอลิก2 สาย ขึ้นลงขึ้นลงพี่กลับ นะ ทำไม่เป็นสั่งได้พี่สั่งทำ2-3 หมื่นเดี๋ยวจัดให้พี่ ครับ ผมไรนิ่มไหมล่ะ ผมไรหนัก ยกนี้พี่อันนี้ ลง แจ่มเลย หางขึ้นลงดีครับพี่ ครับขึ้นลงดีอ่ะ เดินหน้าหน่อยสิลูก ครับเสียงฮิโนจะเป็นอย่างนี้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเดินหน้าถอยหลังลูก ครับ 80,000 พี่เอาโรตารี่ออกนะอันนี้แค่ลองยกเฉยๆพี่เดี๋ยวเอาโรตารี่ออก อย่างนี้เลยพี่ ใครเอาไปใช้ลากเอาไปใช้อะไรเอาไปพี่ตัวลากมีป่ะ ตัวลากมี หาแขนใส่โอเคจ้าถอยหลัง อันนี้80,000พี่โรตารี่ออกพี่ ครับ โอเคนุ่มพี่ดีใช้ได้เลยคันนี้ใช้ได้ ฝากไว้ด้วยครับมีอีก1 2 3 4คัน4คัน5คันอยู่ฝั่งนู้นไอ้คันนี้เอาไว้ตัดหญ้าครับยังไม่ได้ขาย20แรงแต่ถ้าใครจะซื้อบอก20แรง2เผาครับคันนี้95,000ครับตัวเปล่า ไฟไม่สวย แต่ใครเอาก็บอกครับ แต่ผมเอาไว้ตัดหญ้าที่อู่ เอาไว้ตัดหญ้าที่อู่ครับ ไฟตรงนี้แตกหน่อยครับทำแบตเตอรี่ใหม่เหมือนกัน2เผาพี่20แรง TU 20แรงครับ แลนโฮปนะแลนโฮป20แรง2เผาครับครับคันนี้ 95,000ครับ20แรง 95,000แลนโฮป ตัวเปล่านะครับ เครื่องตัดหญ้าผมเอาไว้ตัดในนู้นในอู่ครับ ตามนั้นเลยเนาะ สวยครับ ฝากไว้คันครับ มีทั้งหมดหลายคันเหมือนกันแหละ ใครจะเอาก็เอาครับ รุ่นนี้ ครับ แล้วก็มีตัว power 32แรง อันนี้ครับเพาเดียวพวงมาลัย power ครับ สวยใช้ได้เลยนะพี่โอเค ตามนี้พี่ เดี๋ยวไปเอามาอีก 3-4 คันพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูตัว TL รอบบ่ายครับ TL 2001ขายตามสภาพพี่รถไทยนะเดี๋ยวเข้ามาพี่ขอบคุณครับ